กะผมตาลี่ครับ
เออ
ตาลี่
อยู่อยู่ใดสวนทุเรียนอยู่ใด
สวนสวนทุเรียนบ้านน้อยอุบลตำบลโนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เออเอาเอาเอาไปเลย
ครับ
นำเพิ่นเบิ่งพุ่นล่ะ
ก็พอดีมีเพิ่น แขกมาชมสวนนะครับมื้อนี้ มาแต่ไสนี่ครับนี่ขอนแก่นแม่นบ่
มาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ครับมาแต่ขอนแก่นเนาะ
มาจากขอนแก่นครับอันนี้มาจากกาฬสินธุ์
ครับ
ขอนแก่นกาฬสินธุ์
ก็ปลูก
ปลูกไปจักปีแล้วลุงเอา
ปลูกได้หกปีครับนี่หกปีได้ผลผลิตได้ห้าปีแล้ว
ห้าปี
ครับ
ปลูกจักต้นนี่
ที่นี่มันสองร้อยสิบต้นครับ
ปาดคิดจังใดคือมาปลูกทุเรียน
โอ้ย เฮ็ดแต่ก่อนเขาก็เฮ็ดแบบ เกษตรผสมผสานนี่ครับอยู่นี่
เออ
ที่นี่เป็นแปลงแต่ก่อนสิเป็นแปลงกล้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
เออกล้วยหอมนะ
กล้วยหอม ก็เลย
ทีนี้ก็เลยมาปลูกทุเรียน
ปลูกทุเรียนแซมกล้วยแต่ก่อนนี่
เออ
พอดีที่นี่ก็โลกกล้วยออกแล้ว แต่
เฮ็ดยากบ่นี่ทุเรียนนี่
เรียนก็
คือแถวบ้านทงหันมันก็ปลูกคือตายเบิดแถวนี้มันปลูกมันคืออันนี้
มัน ถ้าแรกๆเขาเฮ็ดมันบ่เป็นมันก็คือมันยากเนาะเขาเฮ็ดที่แรกๆเขาขุดหลุม ขุดหลุมปลูกมันตายเลย
เออ
พอแต่ พอแต่ปีสองมานี่นี่เห็นบ่โคนนี่น้อยนี่เอามาตั้งไว้ซื้อ
เออ
ตั้งไว้ซื้อเดี๋ยวโกยดินมาถมบ่
อืม
อัน ปลูกที่แรกสองร้อยกว่าต้นมันตายไปร้อยยี่สิบต้น
ปาด เกือบเกือบเลยเกิน
กลายครึ่ง มันเหลืออยู่แปดสิบกว่าต้น
เออ
แม่บ้านมาเช่าปลูกแต่ว่าข่อยบ่ท้อเนาะข่อยก็เลยเอา
เออ
ต้นละสี่สิบห้าบาทตอนข่อยปลูกอ่ะ
เออ
ปลูก มันก็ พอดีมีหมูมาแต่จันทน์เขาบอกลุงเดอย่า อย่าไปขุดหลุมแม่เขาว่า บ่ต้องเฮ็ดคือนักวิชาการว่านะ นักวิชาการเพิ่นก็ว่าเท่าไหร่
ไอ้ขุดเม็ดขุด
ห้าสิบคูณห้าสิบ
ห้าสิบคูณห้าสิบเม็ดห้าสิบใส่ปุ๋ยใส่นั่นเข้าไป
แม่นครับ ครับแต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่าเอามาเฮ็ด
เออ
เฮ็ดคือเด็กน้อยเฮ็ดเล่นนี่เพิ่นนะ แม่นความเขาอีหลีเด้
เออ
แต่ว่าเฮาปาดเบิ่งแล้วเฮาปาดก้นถุงมันเฮาปาดออก
มีโรคหยังแหน่บ่นี่
ส่วนใหญ่ก็ล่าแหล้ว
เจ้าได้ยาอิหยัง
โอ้ยมันหลายอย่างโพดครับ
หลายอย่าง
พวกเมทาเล็กซิลพวก
ซื้อเอาแถวนี้นะ
โพลีอาฟอร์ดพวกครับซื้อแถวบ้านเฮานี่แหละเดี๋ยวนี้ก็มีร้านเกษตรหกเก่าเพิ่นเก่งเนาะ เขาก็สิเขามาดูแลเขาก็เมื่อวังหันเขาสิมาทุกสิบห้ามื้อ แต่ก่อนนี่เขาไผสิว่าสิได้กิน แต่ก่อนก็ ปีที่แรกปีกายนี่มันเป็นปีแรกเนาะดกอยู่เด้ แต่เฮาบ่เข้าใจเฮ็ด เฮา เฮาก็เอาแต่ตามตาสีตาสาบ้านเฮามาบอกกันเนาะว่าแต่โอ้ยหดน้ำบ่ต้องให้น้ำหลายดอกเพิ่นว่าให้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ยี่สิบนาทีก็พอ ผมให้ยี่สิบนาทีระวังเบิดดอกหางแง่ออกมานะ
ทางแย่
เออพอดีแต่ไอ้ไอ้น้ำร้านเกษตรโทเก่ามา ลุงเล่ลองเชื่อหนูสิมันว่า ให้ลุงเล่อัดน้ำไปเลยสี่สิบห้าสิบนาที ผมถึงได้ขายปีแล้วนี่ ผมก็เลย ให้ให้เขามาดูให้ตลอดเท่าคุมือ
อาจารย์นี่ก็ปรึกษา
ของผมมันจะเป็น สิงสิงหาทุกปีครับจะตัดสิงหาแต่ว่าปีนี้ก็สิตัดไวกว่านี่
อืมครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่เข้าใจเฮ็ดเนาะ
ครับ
ก็พอดีมีน้องเขามาแนะนำว่าการแต่งกิ่งแต่งหยัง ที่มันเป็นบ่พร้อมกันนี่คือเฮาแต่งกิ่งสั้นเขาบอกโอ้แต่งกิ่งยาว
แต่กิ่งยาวครับ
คือคือหลายมื้อเฮาแต่งได้เวลาหลายมื้อ ยัง
บ่แต่งเวลามือเดียว
เออยังสวนผมนี่เขาบ่ให้เกินห้ามื้อเขาบอก ที่นี่มันก็เลยบ่ออกบ่เสมอกัน
ออกมาเสมอ
แม่น
เขาฉีดทองทองทองกิ้งความนะครับเห็นว่า
แม่นครับ
ครับ
ก็ใส่ตามเพิ่น
ครับ
จัดมาให้ครับ เพราะก็เมื่อวังหันนี่ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ใช้บริการเขาอยู่นะครับเพราะว่า
ครับ
หนึ่งแล้วเฮา ถ้าเฮาแห้งดินหลายมันแห้งไปหลายเลยครับ
แม่ทุเรียนกับมาเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยากลางฤดู
แม่น ครับ
มาเปลี่ยนกลางเทอม
ถ้าเฮาใส่ตัวไหนเฮาต้องใส่ตัวนั้นไปก่อนครับ
ครับ ว่าสั้นเป็นอย่างว่าเนี่ย
เพราะว่า มันหลายมันหลายคนถ้ามาแนะนำไปนี่มันมั่วแฮง ผมเคยมาแล้ว
ตัด
หลายคู่
ตัดเอ็นไม่ตัดหลายตัวนี้บ้าน
แม่น อันนี้เริ่มตัด
อันนี้มีสองเหรอครับที่เหลืออยู่นี่
มีดสองครับนี่
มี มีสอง
มีดแรกตัดไปแล้ว
อืม
กินหอมน้อยๆมันมีมีกระรอกกระแตยังว่ากัดบ่นี่
มีมี
บ่
อืม
กัด
มีหลายอยู่
ของคู่กันนะ <laughs> ของของของเพื่อน
ของคู่กัน ก็ลอกกระแตว่าย่านดอก
อ่า ครับ
ย่านได้เพียกระสอบน่ะ <laughs>
อ่า <laughs> บักพริกกระยานเพียกระสอบ
เออ ผมย่างบ่ถนัดนะเพราะว่าผม ประสบอุบัติเหตุ
อ๋อครับครับครับ
ผมก็เลยบ่ค่อยอันนี้ปานใด ปกติผมก็สิย่างเบิ่งสวนตลอด พอดีมันตัดหญ้ามันได้เดือนกว่าสองเดือนยังบ่ทันหายเลยไปผ่าตัดมาครับ
ครับ
สวนนี่ใกล้โนนสุวรรณสุดเบิดแล้ววะนี่
แม่น
ใกล้สุดแล้วสวนนี่
ผมไปข้างในสวนใหญ่อีก
นั่นแหละไปทางพุ่นก็เห็นหลายสวนเลย
ครับแม่นอยู่แต่สวนใหญ่ทั้งหมด
ขี่รถผ่านไปมีแต่สวนทุเรียนแถวโนนสุวรรณ
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ สิบ่ค่อย อันนี้ปานใดนะ
ก็สิ
เขาสิปิดสวนปิดนะครับ
ทุเรียนทุเรียนน้องสวัสดิ์เกษตรลาวรุ่นรุ่นคราวเดียวกันนี่นะครับ
แม่นครับ
รุ่นประมาณหกปี
หกปี
ผมผมไปส่งอันพัสดุอยู่ไปรษณีย์ไหมมีแต่ลูกทุเรียนไปรอส่ง
อืม
เมื่อวานลูก
ลูกสาวเฮ็ดให้แม่นวะ
ลูกสาวไปส่งปวดหัวเลยพอ
เป็นหยัง
หลายโพดว่าซั่น
ทุเรียนหลายว่ะ
<laughs> ครับของของผมกับมันไปหลายเขาเขากับจมไห้ว่าครับ
อืม
พอมันไปส่งเชียงรายเชียงใหม่นะครับ
อ่าอ่าเขาก็ส่งทาง
เพิ่นสั่ง
ครับเขาสั่งที่นี่ก็เจ้าและลูกสองลูก
ส่งทาง
เขา
ออเดอร์
ออเดอร์มันครับ
กระโดดความครับ
เอิ้น
เขาก็ได้มากินแล้วเขาก็ติดใจนะครับเพราะว่าเขาว่ารสชาติทุเรียนน้ำแร่เขามันดี
ทุเรียนน้ำแร่
กรอบมัน จังไดตอบผมก็บ่ถนัดปานใดแต่ว่าเขาว่ามันแซ่บเขาก็เลยสั่งมา
ครับนี่
แม่นต้นนี้ห้าสิบกว่าหน่วยครับห้าสิบกว่าแต่มันก็ตัดไปหลายแล้ว
ครับ ครับ
นะบางต้นก็หกสิบหน่วย
อืม
เขาว่าบ่ให้ไว้หลายแต่ว่าผมก็เอาไว้หลายถ้าถ้าน้อยหน่วยมันก็ใหญ่แฮงมันขายยาก
น้ำหนักเกิน
น้ำหนักมันเกิน
ครับ
ถ้าถ้าจังสีขายง่ายอยู่ครับ พอกำลังคนซื้อเฮามัน พอเนาะ
แปดโลขึ้นไปนี่ก็ หกโลขึ้นไปนี่ก็ขายยากแล้ว
ครับ แม่น
ตามมาจะได้นั่นน่ะ
รุ่นหนึ่ง
ตานี่มาจากบุคคลชัยครับเพิ่
อ๋ออยาก
อ๋อ
นมาเที่ยว
คนใช้
บางคนครับ
คือกันครับ
ใกล้ๆกันนี่
อืม
ครับ
แล้ว
จ้าก็เลยเอออยากมาดูสวนทุเรียนนะ
ทางนู้นจะดกนะตา
ก็เลย พอดีเนาะ
ครับ
ครับ
พื้นที่เรานะมีแต่นามาเจอ
ครับ
แล้ว
พื้นที่เขาอู้มันมีทุกอย่าง
กับ
แถวแถวนี้เขาไม่ขุด ไม่ไม่ขุดเอ่อ
อ๋อที่นี่
ไม่ทำรอบ
คลองไง
มันมันจะบ่อุ้มน้ำครับ
นี่
ครับถ้าถ้าแม่น มันอุ้มน้ำเขาถึงถึงยกโคกครับ
มัน มัน
ยกเออเขายก
มัน ถ้าทำโคกมันจะมีคือ
เขายกคลองขุดคลองขึ้นแล้ว
ครับถ้าถ้าภาคใต้ภาคใต้คือเขาทำดินให้แห้งไม่ได้ อ่าเขาจะเปียกตลอดเวลาแต่ภาคอีสานเนี่ยเราทำดินให้เปียกยากเพราะฉะนั้นปลูกแบบเนี้ย
อืม มัน เห็นแถว
จะรอดมากกว่าครับ
แถวทางนู่นน่ะทางทางกันทรลักษ์เขาจะ
จันทร์
อ่าคันกันทรลักษ์
อ๋อแต่บ้านเฮากับบางคนก็เฮ็ดครับ
ไปโคกโคกอ่าอ่า
อืม
แต่ว่าถ้ายกโคกหนึ่งมันก็โตไวอยู่ครับแต่ว่า
ครับ
เออ
เฮาต้องให้น้ำบ่อย
อืม
อย่างผมนี่อาทิตย์หนึ่งผมก็ให้แค่สามมื้อ
อืม
เออ
ของเขาต้องให้วันเว้นวันตลอด
วันเป็นวันหรือว่า
แล้วก็ให้ให้แป๊บนึงก็แห้งครับแต่ว่าพวกนี้มันมันมักชื้นอยู่ครับแต่บ่มักแฉะ
เออ ไม่อันนี้ใช้ปล่อยน้ำนี่ลงเลย
ครับ แต่ว่าถ้าผมบ่บ่เจ็บเท้าเจ็บหยังนี่ ของผมผมสิบ่ให้มีหญ้าเลยน้ำโคลนมันนะครับ
อันนี้หยังคนจอง
อืม
ครับโอ้อันนั้นนะ
หรือว่ามันสิพัง
ว่าว่า
มันมันสิพังเขาเหยียบตั้งแต่ข้าวมาโยงกิ่งก็เลย
อ่า
อ๋อ
เลยซอยไว้ครับ <laughs> ครับ
คิดว่ามีคนจอง
แต่ปกติเนี่ยโคนมันต้องให้สะอาดตลอดครับ
ครับ
เพราะว่าต้องกันเชื้อรามันเนาะ
มันมันลากลอยได้
หนอนหนอนมันเจาะไหม
แต่ว่าผมคิดเองผมนะผมโมโหว่า
ครับ
เออ
รากมันลอยอะครับ
หนอนเจาะไหมถ้าถ้ามัน
ไม่ไม่มีครับ
จะลงไง
ถ้ามันรก
เพราะเรารักษาบ่อยเข้ามาดู
ลากลอย
บ่บ่บ่
ว่า
บ่อยครับ
ถ้าถ้ารกนี่หนอนเจาะ
คือคือ
มีมันมันมันพวกมันจะเป็นรากเน่าข้อข้อดินครับเน่าข้อดิน
เนี่ย ส่วนมาก
การให้น้ำเขาก็ต้องเบิ่งสภาพดินนำครับว่าบ่แต่ละที
ครับ
มันก็ให้บ่คือกันนะครับ
ครับ
อย่าง บางคนก็ เห็นเห็นหมู่ว่าให้สี่สิบนาทีก็ให้สี่สิบนาทีนำกันก็บ่ได้เด้อครับแต่ละสวนนะครับ
ว่า ดินแต่ละหม่องอุ้มน้ำมาคือกันหรือว่าสปริงเกอร์ว่าซ้ำกัน
เพราะว่า แล้วก็ หัวกับอุ้มน้ำบ่คือกันสปริงเกอร์ก็บ่คือกันไดก็บ่คือกันครับ
อ่า
พวกไดไดบางเทื่อมัน นาทีไอ้สมมุติว่าเราตั้งสี่สิบนาทีจังซี่มันอาจสิบ่ได้พอหกร้อยลิตรก็ได้
ครับ
บางอันก็สิได้ร้อย สองร้อยลิตรมันออกค่อย
ครับ
ครับดูดูที่ความยิ่งไกลยิ่งไกลนะถ้าถ้ารอบ
น้ำน้ำบาดาลมันบ่ลง
อันนี้ใส่บ่อน้ำตื้น
เอาบ่น้ำตื้น
อืมบ่อน้ำตื้น
ไปบ่อน้ำตื้นขุดขุดออกเลย
ขุดออกเลยสิบเมตรครับ
เป็นประเภทน้ำน้ำแร่นี่
ครับ เอาเอามาท่านได้เลยตาบ่เป็นหยังแต่ว่านี่บาดาลผมก็มีแต่ว่าผมบ่ใส่
นี่
ครับ
ผมใส่บ่อน้ำตื้นสูบทั้งปี
เป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำแร่อะ
บ่แห้ง
บ่แห้ง
คล้ายๆน้ำซับเนาะ
คล้ายๆน้ำซับ
แต่โซนนี้มัน
เป็นบ่อน้ำซับ
สีเดียวกันน้ำใสโซนน้ำแร่
อืม
บ่ผมไม่ได้ใส่ไดสองเลยผมใส่สามแรงสามแรงซุปเปอร์ปั๊มซ้ำ
ครับ อืม
ที่ยิงได้เท่าละประมาณหกสิบหัวครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็มาเบิ่งได้ครับฮอดสิ้นเดือนครับ
อ่าเดือนนี้เดือน
สิ้นเดือน
เดือนนี้เดือนกรกฎา
เดือนกรกฎาครับถึงสิงหานี่ก็ต้นสิงหาก็เบิดแล้วครับ
มา เออ ต้นสิงหาก็หมดแล้วแล้วปีปีหน้านี้จะ
ครับ
แนะนำช่วงไหน
ปีหน้าก็ช่วงเดือนนี้คือเก่าครับเพราะ
ช่วงช่วง
เดือนกรกฎานี่
กรกฎาสิงหา
ครับ
หนูสายทานแสนธงชัยนะคะ ชื่อเล่นน้องจ๋าค่ะ สวนทุเรียนอยู่ที่บ้านน้อยอุบลสามัคคีค่ะวันนี้
ผลตอบรับ
ขายดีค่ะ ผลตอบรับดีทุกวัน ของเราตัดสวนสดๆจากสวน ใครที่อยากมานะคะ พิกัดเลยบ้านน้อยอุบลสามัคคีอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ